ตัวใดสิขี่ม่วนกว่ากันบัดนี้
แล้วรถ ตัวนี้จะขี่ม่วนกว่าเอ้ยคาดคู่มันสิแห้งตัวนี้
คาดคู่
แม่นแหละ
อันนี้มันคาดหนึ่งบ่
คาดเดียวตัวนี้
คาดเดียว
คันเดียว
คาดเดียวแล้วมันขี่มันสิบ่แห้งเทอตัวคาดคู่
ตัวนี้ลุยขี้ตมอืดอืดเอาบ่
แม่นเอ้ยแม่น ประเภทบืนนี่จังแล้วมันสิแห้งตัวนี้
แต่ว่าคาดคู่นะบ่มีแบบนี้เนาะแดงแบบนี้เนาะมีแต่แดงดำ
แม่นเลย แม่น
ตัวนี้นะเพิ่น
ตัวนี้แหละคาดคู่เบิดตัวนี้
ตัวนี้นะละราคาเท่าไหร่บัดนี้
ตัวนี้แหละรุดชุดๆนะเอ้ยเพิ่นเป็นขาประจำเนาะรุดให้26 500
26,500เพิ่นว่า กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะบ่ว่า FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันมื้อนี้เนาะทางเฮาก็มาเปิดคลิปอยู่หน้าห้าน หรือว่าห้านขายรถจักรพี่น้องเอ้ยบ่อนที่สบุญซื้อมื้อนั้นแหละมื้อนี้ก็สิมาเบิ่งรถ อีกพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสิซื้อไปให้ไผนั่นก็ติดตามไปเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้องเนาะไผเด้สิเป็นผู้โชคดีมื้อนี้ก็มีทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะได้ให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ ซื้อรถจักรพี่น้องเอ้ยติดตามไปเบิ่งนำกันเด้อว่าสิเป็นผู้ใดโชคดีนะก็ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นที่ไว้วางใจสะบุญว่า ให้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นให้เพิ่นจงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะปีใหม่มาฮอดแล้วก็มีแต่เฮงๆปังๆเบิดสุขุสุคนไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกันว่า เฮาสิเลือกรถสีใดราคาเท่าใดก็ไปเบิ่งนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพ้อกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะห้าน อันนี้แหละพี่น้องห้านเจริญยนต์หรือว่าตัวแทนจำหน่ายเนาะห้านมุกดาเจริญยนต์พี่น้องเอ้ยอยู่นี่แหละที่สบุญมาซื้อมื้อนะอันนี้ก็เป็นครั้งที่สอง มื้อนี้ก็เข้ามาเบิ่งรถก่อนพี่น้องเอ้ย ไผเด้มื้อนี้สิเอารุ่นใดยี่ห้อใดเนาะ โอ้ อันนี้ก็งามพี่น้องเอ้ย พี่ อยู่มีแต่คันงามๆ ไปเด้สิเอาคันใดบัดนี้เนาะ ฮะ บอกเลยเด้เจ้าของก็ออกมาพี่แล้ว <laughs> บอกแล้วเนี่ยห้านนั่นโอ้ห้านเพิ่นเด้อพี่น้องไผอยากซื้อมาซื้อเด้อทั้งซื้อทั้งแจกทั้งแถม ซื้อคันซื้อสองคันแถมคันหนึ่ง <laughs> สบายดีเด้อพ่อค้า โอ้เจ้ามาขายรถบ่นี่หืม เอาคือว่าปากพ่อค้าก็ได้สงสัยอายก็ <laughs> โอ้ยผู้บ่าวอายกล้องเนี่ยนี่ป๊บแล้ว
เอาเพิ่นนั่นแหละ
โอ้ยมาหาทั้งเจ้าของห้านเพิ่นสบายดีเด้อเฮียเพิ่นเนาะ
แม่นแหละ
ป้า มีแต่คันงามๆราคานี่แหละเอามือเนาะ
แม่นแหละ มีหลายแบบหลายรุ่นให้เลือกเอาได้
มีหลายแบบหลายรุ่นเนาะ
แม่นแหละ
เฮาก็บ่เว้าหลายใหญ่ห้างดอกไผก็คือสิจำเพิ่นได้อยู่เจ้าของห้านเพิ่นนี่จักชื่อยังบ่แนะนำโตเลย
ชื่อแรง
เฮียแรงเพิ่นเนาะ
แม่นแหละ
สาขาใหญ่ในเมืองเซโนได้นี่ ใหญ่มีหยังก็มีหมดอยู่ในนี่ เนาะโอ้รถไทยซี่กูดูกิเดอยู่
แม่น แม่นแหละตัวแทนบริษัทเลยขายราคาส่ง
ทางผ่อนทางดาวอีหยังเว้าบ่เป็นข่อยก็ได้
แม่น แม่นแหละ
มื้อนี้ก็
ผ่อนดาวน์ได้ทุกอย่าง
ทางผ่อนทางดาวเนาะใครอยากดาวก็ได้แล้วก็มาผ่อนน้ำหลัง
แม่นแหละ
ผ่อนไวก็เบิดไว ผ่อน
จ่ายบ่หลายเอารถออกไปขี่จ่าย 5-6,000ก็ได้
โอ้เริ่มต้น
แม่น
รถไถก็คือกันบ่
รถไถประมาณ 20,000 น่ะ
โอ้จ่ายก่อนโอ้ถ้าเฮาจ่ายแบบเฮามาผ่อนเฮาเอาออกลายก็เบิดไวเนาะ
แม่นแหละ แม่นเขาผ่อนหลายก็รายเดือนมันก็ต่ำลงเบิดไว
ในเดือนก็ต่ำลง
แม่นแหละ
คืออันพวกกันรถเว็บไทยนี่ก็
แม่นคือกันน่ะ
สมมติเฮาออกไปราคา 60,000 กว่าสิคันเฮาดาวก็ยับขึ้นอีก
แม่น แม่นแหละ
ตกอยู่ประมาณ 70,000 บ่
มันก็อิงตามระยะเลยดอกเบี้ยมีแต่
80,000 โอ้โอ้ เอา
1.9
ไผสิพรสิดาวก็ค่อยว่ากันกับเพิ่นเนาะอยากมาเบิ่งรุ่นนี้มานี่
ได้เลยมาเลยบ่
นี่รุ่น โดย นี่แหละเนาะ
เรียกมาเลือกเอาในหลายกว่า
ฮะ อ๋อให้เขาเลือกนายว่าอยากเบิ่งก่อนอยากถามให้ FC เพิ่นได้ฮู้นะว่าราคารุ่นนี้เท่าใดเท่าใด
ตัวนี้ก็เจ้าไป
20 ปลายเท่าใดปลาย
27,500
อ๋อว่าเพื่อต่อเนาะ
แม่นแหละ
อันนี้จะไอ้รถรุ่นปีใด
ตัวนี้ปี23
ปีละ3 อ๋อ
แม่น 2023
27,500บ่อนขายเด้ว่าบ่อนขายเนาะ
ก็บริขายก็รุ่นไอ้26,500
โอ้อันนี้รุ่นเดียวกันบ่ตัวนี้
แม่นแหละรุ่นเดียวกัน
อ๋อ
มีสองแบบแล้วคาดเดียวกับคาดคู่
เห็นปะ มีแบบใดเนี่ย
คาดเดียวกับคาดคู่เลย
โอ
ตั้ ว F110 มันจะมีคาดเดียวคาดคู่
อ๋อตัวนี้ได้สามียังอันนี้ค่ะ
ตัวนี้แหละคาดคู่ตัว
โอ้ตัวนี้นั่นว่า 27,500คันขายก็ 26,500โอ้ใส่สะตัวคาดเดียว
แม่น แม่นแหละแม่นแหละ ตัวคาดเดียวอยู่ในพุ่น
อ๋อ
คาดเดียวอยู่กว่า
คนรอ อ้าวสำบายดีเด้อ
ใช่บ่
หลานหุ่นลูกชาย คันได้งาม ฮะ เอาว่าสิซื้อให้นี่
เอาไว้เนาะ
ฮะมาคันใด มาคันใดแล้วมาแรงมาลักเอาเด้อ
เอ๊ะมาเลือกเอาในก็หลาย
ไปเข้าเบิ่งทางในบ่เข้านำบ่
แม่นในก็หลาย
ถ้าจะใช่ก็เลยเห็น
อ่ะมือกล้องมามานี่
อ่า
ไปเข้าเบิ่งทางในทางใด
เด้ แม่น
พาเข้าไปแล้วลักเอาได้คันบ่พาเข้า ฮะจะได้งามเบิ่งเอาเด้อเลือกเอาเด้อผู้
เลาะทายแล้วเลยทายมันมีหลายรุ่น
นี่เห็นบ่ภาษีพี่
ตัวนี้แหละ
นี่เว็บยังไงนี่
ตัวนี้เว็บร้อยมีดิสเบรกตัวนี้
ภาษี
แม่น
เพิ่นบอกว่าซื้อซองแถมหนึ่งเพิ่นเอาบ่
แม่นแหละซื้อสองแถมหนึ่ง
ซื้อสองคันแถมหนึ่ง
แม่นแหละ
ใจดี
ต่างกันตัวนี้เลยมีเต้าดิสเบรกแล้วมันจะมีกาบเบรก
อันนี้เป็นเว็บร้อยเพิ่นว่า
แต่ตัวนี้เป็นยามาฮ่าตัว
ยามาฮ่า
ยามาฮ่าพินแม่นละ110
นี่ได้ภาษีรุ่นของข่อยนี่ ไปย่างใครพู
นี่
มาจองไว้เด้อเจ้า
แม่นนี่
คันเจ้าได้เข้ามาแล้วเจ้าสิได้เด้อเทื่อน่ะ
แม่นเนี่ย
แม่นบ่
แม่นนี่
แบบว่าเอาเลยเป็นแม็ก เว็บไอท็อป
ว่ามื้อนั้นคือบ่มีแล้วแม็กแบบนี้ อันนี้แม่นยังอันนี้
ตัวนี้อันเดียวกันเลยเป็น
อันนี้เป็น
สีดำเลย
โอ้มื้อนั้นบ่มีได้ดอกแม็ก
แม่นฮะก็มาใหม่
มื้อนั้นบ่มีได้ดอกแม็กสีดำนี่สั้นเอาแล้ว
แม่นแหละ
เปลี่ยนได้บ่
คือบ่ได้เลยแจ้งเลขจักรไปบริษัท
บ่คันเปลี่ยนได้เลยสิเปลี่ยนได้บ่สีมื้อนั้นบ่มีได้ล้อแม็กนี่
สีนี่บ่
แม่นี่เจ้าก็ปิ้นรถเชเน่สีดำนี่มีแต่ล้อนิ้วมือนะ
สีดำ มันสิมีดำ
เนาะสีแดง
นี่มีแต่แบบนี้มือนะเนาะ
ขาวมีแดง แม่นเลย
นี่มันมาใหม่นี่
คิ้วมาใหม่จนหากระลงวาน
โอ้ลูกชายขอเรามักตัวนี้แต่มันบ่มีล้ออันนี้เลย เจ้านี่สงสัยเสื่องไว้นะมือนะ
มีหลายรุ่นเนี่ยสกูปี้ แม่นเนี่ย CPX
พี่มาสิ
งามเนาะ
พี่
แสนปลายเลย
ข่อยมักแบบนี้แล้วข่อยน่ะ
รุ่นนี่อัน เขาเอิ้นหยัง
160 cc CPX เลย
PCX
รุ่นใหม่ปี 23
พกเครื่องทองในสบายเลย
สีแมงเงาเลยนี่
แม่นสีดำต้น
โป๊พี่มักไว้นี่บ่
มีสีฟ้า สีขาวก็เอาไปแล้วยังสั่งมาใหม่อยู่สี
โอ้ย
เราก็
ขาว
บาดมันล่มเอาขึ้นบ่ได้แล้วมันใหญ่ ป้า
แล้วก็มีคลิก
เป็นขี้
แบบตัวได้เพลงสุดในห้างนี่
สกูปี้ รุ่นใหม่
แพงสุดในห้างนี่ได้
ที่มีตัวนี้ CPX
โอ้พี่
PCX
แม่น
โอ้ตัว ขึ้นล่องมึงบ่ บ่ขึ้นดอกข่อยยันตก
ตัวนี้160 cc ปี23 เลย
ตัวนี้งามเนาะ
โดย สีดำเนาะ
มาเบิ่งไว้เจ้าเล่ไว้รถแล้วเจ้ามักคันใดมื้อหน้าข่อยสิมาซื้อให้เจ้า
ดาวก็ได้ดาวได้ทุกอย่าง
ดาวได้อีก
ดาวได้อีก
ดาวได้
คันขี้ข้านจ่ายก็เอารถมาส่งเพิ่น
แม่นถ้าจ่ายมาส่งคืนไป
เอาเมื่อขี่จัก
เมื่อกี้ปีสองปีเนาะ
เมื่อขี่ปีนึงบ่มีเงินน่ะมาส่งรถ
มาส่งได้
บ่ยากอีก ไป
พอในหัวหน้า
พี่พระเอกก็ได้ผู้
นี่
นี่พระเอกห้านเรา สบายดีนะแม่แล้วว่าอยากพ่อผู้สาวได้นี่
อาคู่เพิ่นแน่สบายดีแล้วหนู สบายดีแล้วนบตะกล้องเพิ่นน่ะย่านฮอดกล้อง
โอ้ พี่มาพี่มาสิ
นี่อาคู่เพิ่นนี่
อาบักหล่าสบายดีได้ลูก วันนี้มีตากล้องนี่เนี่ย โอ้นี่มาสิ
ต้องตัด
งามว่าสี
เจ้าฮู้ว่าผู้ใดสิโชคดี
โอ้โหเนี่ย
ฮะ มักงามบ่
งามโอ้โห
รถเจ้าได้นี่
มักไอ้สีนี่มันแบบสีแดงเข้มๆเด้
เจ้ามัก แบบนี้ได้บ่งามบ่ ข่อยละมักแบบนี้นะ
สีดำนี่
ดำแขบแดง
ตัวว่าสู้สีแดงบ่ได้
ฮะ สีนี้บ่ได้
อันนี้
เจ้ามักตัวนี้บ่
สีในงามซะข่อยได้
นี่บ่
แม่มันแบบมันบ่เป็นแดงแบบนั้นเด้มันแดงเข้มๆแบบนึง
ว่ารถสิบ่ไหลบ่
งาม
อันนี้20,000นึงนะ
3,000จอง2,000ได้เนาะให้รถ40
20,000
45เลย
ตัวนี้ยังบุเพิ่นว่านะ
พันละ 20,000บ่
หืม 20,000ไปข่อยเว้าทันสุด คือดำแท้นี่ไฟก็มืดแท้ผู้บ่าวคือบ่เปิดไฟนี่
สีดำก็งามสีดำกัน
ข่อยละมักอันนี้ อันนี้นะจักตัวนี้นะสิใหญ่กว่าตัวนั้น
แม่นบ่
ตัวนั้นนะ อีหยังแหละเพิ่นเอิ้นหยังก็
ตัวนี้แหละคาดเดียวเอ้ย
นี่ตัวนี้เท่าไดตัวนี้นะ
แม่น ตัวนี้แหละเฮาลดชุดๆ25,000
ตัวนี้นะลดได้25
แม่น
5,000
คะแนนตัวแบบนี้แหละมันสิเป็นคาดคู่แหละ28 แล้วลด
ตัวใดสิขี่ม่วนกว่ากันบัดนี้
ตัวนี้สิขี่ม่วนกว่าเอ้ยคาดคู่มันสิแห้งตัวนี้
พาดคู่
แม่นแหละ
อันนี้มันพาดหนึ่งบ่
คาดเดียวตัวนี้
พาดเดียว
ตัดเดียว
คาดเดียวแล้วมันขี่มันสิบ่แห้งพอตัวคาดคู่
ตัวนี้ลุยขี้ตมอืดอืดเอาบ่
แม่นเลยแม่น ประเภทบืนนี่จังมันสิแห้งตัวนี้
แต่ว่าคาดคู่นะบ่มีแบบนี้เนาะแดงแบบนี้เนาะมีแต่แดงดำ
แม่นเลย แม่น
ตัวนี้นะเพิ่น
ตัวนี้แหละคาดคู่เบิดตัวนี้
ตัวนี้นะละราคาเท่าไหร่บัดนี้
ตัวนี้แหละลดชุดๆเอ้ยเพิ่นเป็นขาประจำเนาะลดให้26
26,500เพิ่
500
500 แม่นแหละ
นเว้านะ 27,500
แม่น
26จะขาย
ลดชุดๆแล้วตัวนี้
คนว่าบืนจนเอิกโปกเพิ่นว่า
แม่นตัวนี้แหละบ่มีกำไรแล้วขายเอ้ยเพิ่นน่ะใช้ว่าขาประจำกับ FC เฮาเลยลดให้
500 นะสิไว้ให้ลูกน้องหันน็อต <laughs>
<laughs>
ข่อยน่ะมักแบบนี้ได้บ่สิเจ้าพร้อมบ่
ก็งามอยู่แบบนี้ก็
มีสีดำสีฟ้าแล้วก็สีเขียว
ดำสีฟ้า
แม่น
ตัวใดเจ้าว่าตัวใดตัวนี้หรือว่าเอาสีนี้บ่
บ่แม่นเลยตัวนี้มันสิเป็นเว็บร้อย
สีนี้บ่มักตัวนี้ โอ้ตัวนี้บ่ร้อย
ตัวนี้แหละ
แม่นตัวนี้บ่สีฟ้า
แม่นตัวนี้สีฟ้าจูงออกมาเพิ่นเบิ่งก่อนหมู่
อ๋อ
มันมีแค่สองสีเนาะ
สิมีสีฟ้าสีดำแล้วก็สีเขียว
อ๋อ
อันนี้
นี่เอาตัวนี้
ไทย
บ่สิข่อยสิเอาตัวนี้
สีดำ
คือกันบ่อันนี้
แม่นเลยเดียวกัน
เจ้าอย่าตัวข่อยได้
บ่ตัวเลยตัว
เอาตัวนี้ออกมาของแจกของแถมมาออกมา
เอาออกมาเพิ่นหมู่
ตัวนี้เด้อเฮ็ดคักๆเด้อ
เอามาเช็คเพิ่นก็คัก
มาเช็คคักๆหันน็อตแน่นๆสร้างกระโสดว่าผู้ใด
ช่างก็โชดเด้อหาคู่แน่แม่นเลยแม่นเบิดนี่ ช่างก็โชด
โอ้มีแต่ผู้โสดๆ
แม่นหั่น ช่างตุ้ยน่ะก็แม่นหาคู่เด้อ
พวกก็สร้างโสดอีก โอ้ยโสดลูกเมียบ่มี
แม่นช่างตุนช่างแวดช่างแบง
เอาเบิ่งเด้อ
ช่างหยังตัวนี้ชื่อนี่แหละนี่
เจ็บ
ช่างบ่เจ็บบ่นี่
เอาเด้อมันโปกแล้วค่อยเปลี่ยนคืนเด้
ช่างเพชรนี่
โอ้
ช่างเล็กชิปบ้านเล็กชิป
งามอยู่ว่าภาษี
บ้านเท่
แบบของน้องมวยเด้
แม่เนาะสีดำ
ช่างเชโน่ช่างตุน
ไผเด้สิโชคดีใช้ของแจกของแถมเอาออกมากองไว้
เอาไม้เพิ่นไว้ เอาหมวกมา
เอางามๆเด้อใช้เบิ่งสิเลือก
อันนั้น ตะเย็กตะเย็กตะเย็กไปเอาหมอนมาเพิ่นไว้
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
หมอนโอ้
หมอนพร้อมแจกแถม เอาแบบนี้บ่
ของแถมบ่
บ่สิ
กันน็อก
มื้อนั้นหมวกข่อยขี้ไล่ขี้ไล่มื้อนะ ไปว่า นี่เนาะ งามบ่
งานรู้สีดำหมวก
หมวกบ่งามคือคน <laughs> โอ้ยบาสีเอาแต่ก็จริงก็ว่าเอาลิ้น เข้ากันบ่เฮ้ย
เขาก็เพิ่นได้เนาะสีดำ
เข้ากันบ่
เลย
นะ เอาตัวนี้แหละ เช็คเช็ค
เอาลีนมาเด้อเอาลีนมา
เสื้อก็สีฟ้าบ่มีบ่มีแต่สีแดง
บ่เอ้ยมันมีแต่แดงดำ
โอเคสีใดก็ได้เอาออกมากองไว้นี่
เอาลีนมาให้เพิ่น
เลนของแจกของแถมเอามาให้เบิดอย่าให้เหลือ
แม่น
แถมลายเทื่อหน้ามาซื้ออีกนะ
แม่นแล้วเว้ย
เมื่อนั้นคันได้ข่อยได้หมวกกันน็อกงามข่อยแฮงสิมาซื้อดู
<laughs>
<laughs> เอาของปลอมให้ข่อยมื้อนะ <laughs> นี่ของแถมเพิ่น
ของแถมเนาะผ้าห่มอันนี้
ของแถมมีผ้าห่มมีหมอนมีกระติกน้ำเพิ่นว่า
หมอนได้เล็กอามาแม่หมอนน่ะ
หมอนกระติกน้ำหน่วยใหญ่ๆ แต่
มาดาม แถมหมวกแถมเสื้อ
มาดามเพิ่นผู้เจ้เพิ่นมาเลย มาอุดหนุนอีกก็ได้เจ้เอ้ย
รถแต่เพิ่นรถเทินได้จะวก500
ว่าสิต่อ25อยู่ <laughs> นี่
เป็นคาดคู่ตัวนี้
พี่
แม่
มันยังบ่แม่นหนูกัดแล้วบ่นี่
บ่เลย
ฮะ มันเป็นหยังคือเป็นฟองขึ้นมาซะนี่
ก็ได้
น่ะยังใส่หนูกัดเด้นี่
ไปเปลี่ยนเพิ่นใหม่ไว้เอามาอีกจัก3
หาหน่วยใหม่เด้อ
4อันเลือก
โอ้ซื้อไปให้ไอ้ จักติดตามเบิ่งเด้อว่าซื้อไปให้ไผเด้อเจ้าถ้าเบิ่งเจ้าของนำ
ใช้อันนั้นได้สะ
ฮะ
อันไม้แอปอันนั้นไหม
เด้
เป็นอาหาร
หมอแบน
นี่เด้นี่บอกว่าอัน มาอันเป็นพระเอกซ่องเนี้ยบอกเพิ่น
เดี๋ยวหมอนี่แล้วถ่ายลงจอ
มีได้แอปอันนี้นี่
โดยสั้นก็ จ่ายเงินก่อนเนาะว่าสิเนาะให้เพิ่นหาของแจกของแถมก่อน
แต่จน
โดยไป
ว่ามาอีกแน่ฝากบ่
เดี๋ยวให้ทางนี้เพิ่นเดี๋ยวเฮามานั่งจ่ายเงินก่อน
ถ่ายได้เป็นขับไปใจ
แล้วผู้เสีย
ไปบัดนี้มาจ่ายเงินกัน สบายดีเด้ออีหล่ามาพ้อกันอีกแล้วเฮา <laughs> แม่ค้ากันยิ้มหวานๆเด้อจังหน่อย <laughs>
เอาน้ำเพิ่นรอด
ว้าวโลดจ่ายเงินแล้วบัดนี้
ออกชื่อเจ้าบ่
ใบซื้อขายก็ออกซื้อเฮาก่อนก็ได้บ่
เอาตามสำมะโน
เด้อ จ่ายเงินให้เพิ่นก่อนบาสีเอ้ย
ใจเป็น กล้วย
26,000
26,000 26,000
แล้วไปแจกขายตู้
จะไปหาห้อยแล้วบ่สิเอ้ย
เดี๋ยว500 500 บาทก็ใครอยู่เฮ้ย ข่อย ใบ500 กีบ
<laughs> อร่อยไปกี่เบิดสมัยเด้นับเงินไว้กัน ไปหาร้อยงามแท้ หนึ่งสอง
ไปถ่ายตลอด
เก้าเจ็ดเก้าสี่
ไปถ่ายตลอดเนาะแต่ละ
แปดห้าหกสามแม่นไปทุกมื้อ
มื้อหนึ่งถ่ายจักที
แล้วมื้อก็ห้าหกคลิป คลิปละ20 ปลายนาทีก็มี หนึ่งสองขอบใจเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
เอาเลยเด้อ เอาโลด
12 13 14 15 16 17 18 19
เอาตัวเกิดน้ำเพิ่น26 500เด้อเด้อ
นับแล้วล่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20หนึ่งสอง
ไปอยู่อ่ะ
สาม26 500อ้าวยังบ่พออีกอยู่จกมาเท่าใดก็บ่พอโอ้ยว่าสีนี่ไปลงถอดเงินค่อยออกบ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก พอดี26 500เอาละ
แป๊บ พาไปจัก
หืม
ไปจักว่ายัง
อยู่ ใส่บัดนี้
แล้วว่าบัดนี้
หาเลยจักได้แล้วได้ละ
อ๋อถ้าเล็กจัก เรียบร้อยบ่สิเอ้ย
เลย
มีแต่ถ้าเอาใบเจี้ยนั่นแหละ
เดี๋ยวยังบัด
เอาเจี้ยตั้งแต่บัดไปหั่นไปนี่ได้ซะตั้งแต่เจ้าหน้าที่เพิ่นถามหาเด้รถเจ้ามาได้ใช้ว่ะ
เอกสารเนาะ
แม่เจ้าซื้อใช้ใบซื้อขายเจ้าว่าเนาะไปเดี๋ยวย่างไปทางพุ่นก่อนเดี๋ยวให้เพิ่นจัดการให้ทางนี้ เอาน้ำก่อนขอบใจเด้อ เออเจ้าบ่สิเอ้ย นะกินบ่น้ำ เพิ่นเอาให้ข้อยก็สิเอาไว้กับตารถนี่แหละ กินกันเด้อ <laughs> กินน้ำก่อน เอ้ยสิ แหบคอได้เว้าหลายก็บ่สิแจ้งอยู่บ่กล้องฮะเฮ็ดให้ขาวๆแหน่
ธรรมดาแล้วน้องกล้องผู้งาม
คนคืองามอยู่
อืม
โอ้คนเราขายก็งาม
เป็นโลอยู่
คนก็รออยู่ เบิ่งดูเลขหยังบาดนี่ เลขรถสิ
ไป
เลขรถเพิ่น
เยี่ยม
เยี่ยม
00672
เช็คดีๆเด้อสนบัตรตีนหลังเส้นแซงตีนหน้าไว้เนาะ
<laughs>
เยอะ
กำลังใส่หมอไฟใส่ของแท้อยู่บ่หมอไฟนี่
ของมากับมันเองเลย
บ่ โอ้ของแถมเพิ่น
สร้างกระโสดเด้อ
สร้างกระโสดอีกโอ้ยว่าสิเอ้ยสร้างกระโสดเพิ่นว่า
เออจะไหนไป ได้ยินคลิปตัวนี้เอ้าอีกแล้ว
บ่ <laughs> ใส่
มาเลยแล้วหาแรงกว่านี้
กระติกกระตักเด้ ยังมาบ่ครบเด้ของแจกของแถมนี่
แล้วกะทิจะนำก้อนใส่เพิ่นเลย
กระติก น้ำก้อนใส่น้ำ
ก่อนแท็กซี่นะ เบียร์พร้อม
น้ำก้อนเป๊ปซี่เทลงหั่น
อืม
น้ำมันก็ใส่เต็มถังได้จังให้ออกซั่นสิเบิดน้ำทางนะ
อืม
รถใหม่เพิ่นบ่ให้จอดใช้เพิ่นว่าขี่เราไปเลย
แม่น
ขี่ไปเลย
<laughs> ขี่ไปเลยบ่ต้องเว้ใส่เพิ่นว่า
เจ้าบ่ต้องใส่เองเด้อน้ำมันนะเจ้าบ่ต้องใส่เอง
ฮะ บ่ใส่มื้อนี้ให้เจ้าใส่ให้เต็มถังข้อยว่า
แม่นมีแต่เด็กปั๊มมันใส่ให้ เจ้าบ่ต้องใส่
บ่ให้ใส่
แม่น
โอ้ยข่อยละว่าเจ้าสิใส่ให้เต็ม อ่ะถ้ารอเพิ่นเช็คเบิ่งก่อนบ่สิเอ้ย
ก่อน
นะเงินคำก็จ่ายเลย
อีกเลยเนาะตัวนี้
ฮะจีกว่าแล้วเนาะเจ้าอย่าให้มีดปาดรถข่อยได้
จีกเองมาเด้อ ให้เจ้าจีกเอง
นะ ให้เพิ่นจีกเองมันใหม่เนาะ
นี่คือรถใหม่เนาะ
นี่ FC อยู่ทางพุ่นแหละซื้อไปให้เพิ่นกะ
ว่าอยู่ทางใดจักอยู่บ่
ติดตามตอนต่อไป
ติดตามเบิ่งแล้วไผสิได้ก็
แม่น
เจ้าอยากฮู้ไผสิได้เจ้าก็ติดตามไปเบิ่งเด้อ บ่สีบ่
นะ
บ่สีบ่
บ่แม่นดอกแขวน
เพราะว่าเจ้ามักสีแดงเนาะ
สีแดง
น้ำก้อนมาบัดนี้เป๊ปซี่เทลง ครบแล้วบ่
เบียร์ทอกใส่
<laughs> เบียร์บ่กินเบียร์ เบิ่งก็เด้อว่าสิเอ้ย เด้นะสิได้รถ
อ๋อพี่น้องเอ้ยมีกระติกอีก
ของแถมอีกบ่แถมแต่น้ำ
มีผ้าห่มมีหมอน เตียงบ่มี โอ้ยไปซื้อที่นอนให้ลาบมา เออ
มีเสื้ออีกว่าสิเอ้ยเสื้อน้ำมัน3 มื้อเพิ่นให้เปลี่ยน เสื้อนี่เบิ่ง ใส่กระติกไว้ก่อน
3 มื้อเพิ่นในนุ่งเสื้อกะ
<laughs> สามมื้อจังซักบ่ หมวกเพิ่นนี่นั่นอยู่ได้หมวกเพิ่น งามอยู่บ่
เข้ากับรถเลยเนาะ
มีแต่ของข่อยแล้วบอกเขาสิไปหาเปลี่ยนเอาอยู่
เออก็ได้มือสอง
ใส่แล้วแล้วลองดู สายตาลุ่งตาเลี้ยว
ตาเลี้ยวเบิ่งตาเลี้ยว
อ้าวเช็ค
เบื้องซ้ายเบื้องขวา
เปิดตาดูบัดนี้
บีบแก้ก่อน
<laughs> เปิดปิดได้บ่ตาฮะ
ตื่นรอบ ได้นี่
อู้เหลือบบัดเขาคอย
ตาต่ำนี่ตาสูง เป็น LED
เบิ่ง ดูตาซ้ายตาขวาทั้งล่างทั้งล่างเปิดเบิ่งดู เปิดเลี้ยวเบิ่ง
ได้ หัว
สตาร์ทบัดนี้
ตา
สตาร์ทติดง่ายบ่
สตาร์ทบ่ได้เด้อพี่น้องมันต้องเหยียบเบรกนำ
ฮะ ฮะ
ต้องเหยียบเบรกได้นี่แม่นบ่
เอ้า
บ่เหยียบเบรกสตาร์ทบ่ได้
แม่นบ่รุ่นนี้นะ
แม่น แม่น
โอ
กันเด็กน้อยลิ้น
โอ้คันบ่เหยียบเบรกเลยสตาร์ทบ่ได้
ย่านเด็กน้อยขึ้นไป แม่น
ไปลองดูว่าสิ
นั่นร้อยบาทเนี่ย
น้ำมันยังบ่ลงน้ำมัน
เฮ้ยตายแล้ววันนี้รถใหม่สตาร์ทบ่ได้เจ้า
รถบ่ได้ตายแต่น้ำมันยังบ่ลง
สงสัยใส่น้ำมันหน่อย <laughs> สงสัยใส่น้ำมันหน่อย
โอ้ยยังบ่เปิดน้ำมันพี่น้องเอ้ย เปิดก่อน
เจ้า ยังน่ะน้ำมันบ่
นั่นมันยาง เดี๋ยวน้ำมันย่อยเนาะ
ว่าน้ำมันหัวนะห้วยเอาคือเอาคันใหม่ได้
อ๋อนี่ก็ใหม่คือกัน สตาร์ทใหม่ มีซอยม้อย
โอ้ ไม่ได้บาทเนี่ย
โอ้ ยบาทนี่บาทนี่
ยังรอถ่าสักครู่ ได้แล้วพี่น้อง
เอ้า สงสัยใส่น้ำมันหน่อยนะมันเลยบ่ขึ้น
สงสัยมันหนาว
ใส่น้ำมันมันหน่อย
มันหนาวพี่น้องเอ้ยอากาศมันเย็น
บ่ว่าสิ ลองมึงดูเจ้าสตาร์ทติดง่ายอยู่บ่มอด
น้ำมันหน่อย
ใส่อีกแน่น้ำมันนั้นบ่ฮอดเด้อฮะ
เบิ่งเด้อตัวนี้
ใส่อีกนี่น้ำมันน่ะสิฮอดปั๊มอยู่บ่
ตามเบิ่งโลด
เจ้เอ้ยน้ำมันนี่มาใส่จักลิตรหนึงนี่
นี่นะปั๊มก็ใกล้ๆหนึ่ง
เอ้าผู้ค่อยสิไปไกล
อ้าวใช่ทางนี้จะก็จะไปทางนั้น
อ่ะเรียบร้อยบาทนี่ ยังไงอ่ะเจียวเจียวเนาะ โอ้โห ตัว
จะว่า
ป้าจะงามไหมเนี่ยฮะเอาโอ้ขอบใจขอบใจให้อยากได้ปฏิทินอยู่
เอาให้เพิ่นนี่นี่เอาค่านะ
ฮะพี่โอ้คณมันมะอู้ขอบใจหลายๆเด้อเฮงๆปังๆกว่าเก่าปีใหม่นี่เนาะ
ใหม่เฮงเฮงเฮงทั้งคนซื้อเฮงทั้งคนขาย
อ่ะ ฮะ โดยคำหน้าคูณหลังเนาะ
คำหนาคุณหลัง
โดยเดี๋ยวจะได้ง่ายบ่ว่าสิ เออนี่ขอยได้ปฏิทิน ขอยได้ปฏิทินเมื่อใส่พร้อม อ่ะ
ถ่ายรูปสิลงเฟซอัน
โดยอ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทาง เอื้อยใจดีเนาะอยู่ทาง ต่างประเทศผู้แหละที่ว่าไว้วางใจสบุญให้เป็นสะพานบุญให้อ่ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้อำลาพาจากเนาะให้พ่อแม่พี่น้องติดตามกันต่อไปเนาะว่าไผสิเป็นผู้โชคดีก็ขอบุญขอบคุณไปทาง FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจสบุญเสมอมา ขอบุญขอบคุณในไลน์ถ้าว่าเฮาเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไปทางพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะให้กำลังใจสบุญเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้วขอกล่าวคำว่าสำบายดี